สนับสนุนโดย พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่ สถาบันสอนร้องเล่นเต้นเดิน สำหรับผู้ที่อยากเป็นศิลปิน โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่
สวัสดีครับคริสโตเฟอร์ครับ
สวัสดีค่ะเนเน่ค่ะ
สวัสดีครับ เควินครับ
และนี่คือรายการ
Kid's Kao Krua
รายการที่จะมาแนะนำวิธีการทำอาหารที่เด็กๆอย่างเราก็ทำได้ง่ายๆในวันหยุดแบบนี้ค่ะ
วันนี้เรามีเพื่อนมาร่วมรายการ Kid's Kao Krua
นั่นก็คือคริสโตเฟอร์
วันนี้จะทำอะไรอาหารดีครับ
วันนี้เราจะมาทำ
Pizza Rotee
แล้วปกติเราก็ใช้แป้งพิซซ่า แต่วันนี้เราจะใช้แป้งโรตี คริสโตเฟอร์ชอบกินพิซซ่าไหม
ชอบกินครับ แต่ยังไม่ได้เคยกิน Pizza Rotee
งั้นดีแล้ว วันนี้เราจะมาทำพิซซ่าแป้งโรตี สูตร Kid's Kao Krua ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลงมือทำเราเนเน่ก็มีสาระน่ารู้ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
จะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามชม
ไป
ไป
กันเลย
ที่สุดของการประกวดนายแบบและนางแบบเยาวชนสู่เวทีระดับสากล Junior Thai Supermodel สองพันสิบสาม ครั้งแรกในเมืองไทย ชิงถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทสำหรับน้องๆที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี สมัครได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จูเนียร์ไทยซูเปอร์โมเดล ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สี่ จัดโดยพัทยาเอนเตอร์เทนเมนต์รีพับลิก ที่สุดของการประกวดนายแบบและนางแบบเยาวชนสู่เวทีระดับสากล Junior Thai Supermodel สองพันสิบสาม ครั้งแรกในเมืองไทย ชิงถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทสำหรับน้องๆที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี สมัครได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จูเนียร์ไทยซูเปอร์โมเดล ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สี่ จัดโดยพัทยาเอนเตอร์เทนเมนต์รีพับลิก ที่สุดของการประกวดนายแบบและนางแบบเยาวชนสู่เวทีระดับสากล Junior Thai Supermodel สองพันสิบสาม ครั้งแรกในเมืองไทย ชิงถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทสำหรับน้องๆที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี สมัครได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จูเนียร์ไทยซูเปอร์โมเดล ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สี่ จัดโดยพัทยาเอนเตอร์เทนเมนต์รีพับลิก
สนับสนุนโดย พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่ สถาบันสอนร้องเล่นเต้นเดิน สำหรับผู้ที่อยากเป็นศิลปิน โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่
โรตีเป็นอาหารชนิดหนึ่งทำจากแป้ง นวดแล้วนำไปทอดหรือปิ้งเป็นแผ่นบางๆ รับประทานเป็นของหวานหรือรับประทานพร้อมอาหารคาวอื่นๆก็ได้ ในประเทศไทยมักคุ้นเคยกับโรตีที่ทอดเป็นแผ่นนุ่ม ราดด้วยนมข้นและน้ำตาลทรายเป็นของหวาน คำว่าโรตีเป็นคำศัพท์ที่พบได้ในหลายภาษา ได้แก่ ภาษาฮินดี อูรดู ปัญจาบี โซมาลี อินโดนีเซีย และภาษามาลายู ซึ่งล้วนแต่มีความหมายว่าขนมปัง โดยทั่วไปแล้วคำว่าโรตีนั้นอาจหมายถึงขนมปังหรือผลิตภัณฑ์จากแป้งหลากหลายชนิด เช่น จาปาตี และพลูกา ซึ่งผลิตภัณฑ์แป้งหรือขนมปังแต่ละอย่างต่างก็มีชื่อเฉพาะแตกต่างกันไป สำหรับในภาษามาราฐีมักจะเรียกโรตีว่า จาปาตี หรือโปลี ส่วนในคุชราตีเรียกโรตาลี ในภาษาปัญจาบีนั้นโรตีที่รับประทานอย่างง่ายๆจะเรียกว่าพลูกา และมักจะใช้เรียกขนมปัง โดยมากจะใช้คำนี้หมายถึงแป้ง แบน กลมๆ ไม่ขึ้นฟู อย่างที่รับประทานกันทั่วไปในอินเดียและปากีสถาน ส่วนแป้งแบบใส่ยีสต์ให้ขึ้นฟูนั้นจะเรียกว่านานัน ซึ่งเดิมมีกำเนิดจากทางตะวันตกเฉียงเหนือของเอเชียใต้และเอเชียกลาง บางครั้งชาวตะวันตกมักจะเรียกโรตีแบบนี้ว่าบอลลูนเบรดหรือขนมปังพองนั่นเอง
ตอนนี้เราก็รู้สาระน่ารู้ดีๆกันไปแล้ว เดี๋ยวเราก็มาทำแป้ง Pizza Rotee ในเบรกหน้านะคะ
อย่าเปลี่ยนช่องนะครับ
ที่สุดของการประกวดนายแบบและนางแบบเยาวชนสู่เวทีระดับสากล จูเนียร์ไทยซูเปอร์โมเดล สองพันสิบสาม ครั้งแรกในเมืองไทย ชิงถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ เงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สำหรับน้องๆที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี สมัครได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จูเนียร์ไทยซูเปอร์โมเดล ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สี่ จัดโดยพัทยา Entertainment Republic ที่สุดของการประกวดนายแบบและนางแบบเยาวชนสู่เวทีระดับสากล จูเนียร์ไทยซูเปอร์โมเดล สองพันสิบสาม ครั้งแรกในเมืองไทย ชิงถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ เงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สำหรับน้องๆที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี สมัครได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จูเนียร์ไทยซูเปอร์โมเดล ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สี่ จัดโดยพัทยา Entertainment Republic ที่สุดของการประกวดนายแบบและนางแบบเยาวชนสู่เวทีระดับสากล จูเนียร์ไทยซูเปอร์โมเดล สองพันสิบสาม ครั้งแรกในเมืองไทย ชิงถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ เงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สำหรับน้อง ๆ ที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี สมัครได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จูเนียร์ไทยซูเปอร์โมเดล ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สี่ จัดโดยพัทยา Entertainment Republic
สนับสนุนโดย พัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่ สถาบันสอนร้องเล่นเต้นเดิน สำหรับผู้ที่อยากเป็นศิลปิน โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่
So what are these ingredients?
คริสโตเฟอร์เขาบอกว่าส่วนผสมพวกนี้คืออะไรค่ะ นั้นอันนี้ก็คือ
ซอสพิซซ่าครับ
สำเร็จรูปแล้วค่ะ นี่ก็คืออะไรเหรอเควิน
ชีสครับ
ชีสอะไรครับ
อันนี้คือชีสโมซาเรลล่าค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นชีสพาร์เมซานไว้โรยหน้าค่ะ แล้ววันนี้รู้ป่ะคริสโตเฟอร์ว่านี้คืออะไร อันนี้ก็คือแป้งโรตีค่ะ แต่ก่อนที่แป้งโรตีมันจะออกมาเป็นแบบนี้ มันก็ออกแบบมันก็เป็นแบบนั้นก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาแป้งโรตีแบบนั้น เอามาย่าง มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วก็อันนี้อะไร
อันนี้ก็คือเบคอนทอดกรอบค่ะ แล้วก็แฮม งั้นเรามาลงมือทำกันดีกว่าเลยค่ะ ก่อนอื่น นี่นี่จานเควิน นี่จานเขา นี่จานคริสโตเฟอร์ อ่ะ เอาแป้งโรตีไปคนละชิ้น ก่อนแรกเราก็ต้องเอาซอสพิซซ่าสำเร็จรูปของเรา เอามาทาบนแป้งโรตีค่ะ เอาหนึ่งช้อน ใส่ไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาช้อนนี่ทาแบบนี้ค่ะ ทาไปให้มันรอบๆพิซซ่าเลยค่ะ พอเราทาแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ พอเราทาแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็จะเอาแฮมกับเบคอนมาวางค่ะ
แล้วเราต้องเอาแล้วเราต้องใส่อันไหนก่อนครับ
เอิมใส่แฮมก่อนค่ะ วางให้สวยๆค่ะ พอเราวางแฮมของเราเสร็จแล้ว อย่างที่สองเราต้องใส่เบคอนค่ะ ใส่เบคอนวางลงไปทับแฮมเลยค่ะ พอเราวางเบคอนกับแฮมเสร็จแล้ว เราก็เอาเอาอะไรต่อเหรอเควิน
เอาชีสครับ
ยืนเฉยทำไมล่ะ ช่วยโรยหน่อยสิ
เราต้องใส่เท่าไหร่ครับ
ก็ใส่ตามตามที่เราชอบก็ถ้าเราชอบชีสเราก็ใส่เยอะ ถ้าเราก็ไม่ชอบเราก็ใส่น้อยๆนั้นพอเราโรยชีสเสร็จแล้ว หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปอบ ดูสิคะ ก่อนที่เราจะไปอบมันก็หน้าตาดูน่าอร่อยเหมือนกันนะคะ
แล้วอบกี่นาทีครับ
อันนี้เราจะอบหนึ่งนาทีค่ะ
Do we put it in the microwave or the oven?
คริสโตเฟอร์ก็ถามว่าจะเข้าไมโครเวฟหรือเข้าเตาอบคะ คำตอบก็คือใส่ไมโครเวฟค่ะ
ที่สุดของการประกวดนายแบบและนางแบบเยาวชนสู่เวทีระดับสากล Junior Thai Supermodel สองพันสิบสาม ครั้งแรกในเมืองไทย ชิงถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ เงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สำหรับน้องๆที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี สมัครได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จูเนียร์ไทยซูเปอร์โมเดล ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สี่ จัดโดยพัทยา Entertainment Republic ที่สุดของการประกวดนายแบบและนางแบบเยาวชนสู่เวทีระดับสากล Junior Thai Supermodel สองพันสิบสาม ครั้งแรกในเมืองไทย ชิงถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ เงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สำหรับน้องๆที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี สมัครได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จูเนียร์ไทยซูเปอร์โมเดล ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สี่ จัดโดยพัทยา Entertainment Republic ที่สุดของการประกวดนายแบบและนางแบบเยาวชนสู่เวทีระดับสากล Junior Thai Supermodel สองพันสิบสาม ครั้งแรกในเมืองไทย ชิงถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ เงินสดและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท สำหรับน้องๆที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปี สมัครได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จูเนียร์ไทยซูเปอร์โมเดล ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สี่ จัดโดยพัทยา Entertainment Republic
สนับสนุนโดยพัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่ สถาบันสอนร้องเล่นเต้นเดิน สำหรับผู้ที่อยากเป็นศิลปิน โทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่
นั้นพอผ่านมาหนึ่งนาทีแล้วหน้าตามันก็จะออกมาแบบนี้
อุ้ยร้อนจัง ร้อน
น่ากินไหมล่ะคะ เสร็จแล้วพอมันออกมาแล้วเราก็จะใส่ชีสพาร์เมซานเพื่อให้มันกลิ่นหอมๆค่ะ
เราต้องใส่เยอะไหมคะ
โอ้ยทำไมมันเปิดยากจัง เราก็โรยไป
เราต้องโรยเยอะไหมคะ
ก็ถ้าเราอยากเยอะก็เยอะ อืมกลิ่นหอมมากเลย โอ้ร้อนร้อน ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีเมนูหรือว่าอยากมาร่วมรายการของเรา ก็ส่งที่อยู่ตามหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้เวลาของเราก็หมดไปแล้ว
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี พัทยา Star City Academy
โรงเรียนที่สอนร้องเล่นเต้นเดินของคนที่อยากเป็นศิลปินค่ะ
ศูนย์สามแปดเจ็ดสามศูนย์แปดสี่สี่
แล้วอย่าลืมกดไลค์ Facebook นะคะ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Kid's Kao Krua
นั้นเวลาของเราก็หมดไปแล้ว บ๊ายบาย กินกันดีกว่า